จ่ายรอบแรกเยียวยาเกษตรกร 8.3 ล้านราย 15 พฤษภาคมนี้ กราบสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับเราคนกระจายข่าว วันนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวสาระดีๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร แต่ก่อนจะไปฟังข่าวสารสาระดีๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ 15 พฤษภาคมนี้รัฐจ่ายเยียวยาเกษตรกร 8.3 ล้านราย ปิดฉากรอบแรก อลงกรณ์เผยตัดบัญชีเกษตรกรเยียวยาโควิดส่งธ.ก.ส.ไปแล้ว 8.3 ล้านรายยังเหลือค้าง 1.67 รายส่วนใหญ่ติดขัดระเบียบแจ้งหลังปลูกพืช 15 วัน สหกรณ์ในฐานะนายทะเบียนจะต้องส่งเรื่องให้ธ.ก.ส.สั่งจ่ายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้มีความคืบหน้าอย่างไร นายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยว่าจากข้อมูลทั้ง 7 หน่วยงานการขึ้นทะเบียนเกษตรกรอาทิกรมส่งเสริมการเกษตรกรมปศุสัตว์กรมประมง กรมหม่อนไหมและการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.นะคะ ได้ตัดบัญชีเกษตรกรเรียบร้อยส่งให้ธ.ก.ส.พร้อมจ่ายเงินเกษตรกรในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้จำนวน 8.3 ล้านรายกลุ่มนี้ได้ชัวร์แน่นอนแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะรอรับเงินอย่างเดียว ส่วนกลุ่มที่ยังคงค้าง 1.67 ล้านรายก็มีปัญหาอาทิติดปัญหาแล้งไม่ได้ปลูกพืชพอจะปลูกพืชก็ติดปัญหาระเบียบการส่งเสริมเกษตรกรที่เกษตรกรจะต้องแจ้งหลักปลูกพืช 15 วัน ซึ่งก็ไม่ทันตามระยะเวลาที่กำหนดก็คือภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ซึ่งในกลุ่มนี้จะเก็บรวบรวมให้กับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอรัฐบาลหากมีการช่วยเหลือรอบ2หรือถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถอุทธรณ์ได้ตอนนี้หน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรทั้งหมดรัฐมนตรีได้มีนโยบายให้เปิดทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุดเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องเกษตรกรทุกรายให้เข้าถึงโครงการของรัฐบาลให้มากที่สุด และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรและหากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าวขอบคุณค่ะ ทางเราก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องที่จะได้รับเงินนี้ ในเร็วๆนี้นะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ